วันนี้นะครับมีเรื่องไม่ดีเลยนะฮะเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับที่ราคาอาจจะนิ่งๆทรงๆไปสักระยะหนึ่งหรือว่าทำให้คนหัวร้อนไปสักระยะหนึ่งนะครับแต่ช่วงนี้แหละอาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่รออยู่นะฮะโอกาสของคุณกำลังมาถึงแล้ว โอกาสเป็นยังไงคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ขอสัก หนึ่งพัน ไลค์นะในวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ Grayscale กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียกได้ว่ามี outflow ที่โหดร้ายแล้วก็รุนแรงอยู่อย่างเหมือนเดิมนะครับในตอนตอนนี้ถ้าเราดูเนาะเมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ Grayscale ก็ขายไปกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็ถือว่าโดยรวมตอนนี้ติดลบ สามสิบหก ล้านเหรียญเพื่อนๆเพราะว่าโอเคมี outflow จาก Grayscale หนึ่งร้อย ล้านนะฮะแต่มี inflow มีเพียงแค่จาก BlackRock เท่านั้นนะครับรายอื่นไม่มีเลยนะเพื่อนๆหรือว่าแรงซื้อตอนนี้ชักเริ่มหยุดชะงัก อยู่ในตอนนี้นะครับมีแต่แค่พี่ใหญ่ BlackRock นะครับที่มาสู้กับ Grayscale อยู่ในตอนตอนนี้นะครับนะก็ถือว่าตอนนี้ กำลังจะ halving แล้วนะเพื่อนๆนะ กำลังจะลด supply ครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมสำหรับการขุดในแต่ละบล็อกนะฮะแต่โอเคตอนนี้กระเป๋า Grayscale ก็ halving แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเทออกไปแล้วเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อนๆนะหรือว่าหายไปกว่า สามแสน บิตคอยน์เพื่อนๆนับตั้งแต่มี Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับโอ้โหแรงเท สามแสน บิตคอยน์ โอเคแหละเยอะนะ อุ้มๆเลยนั่นแหละนะฮะแต่ลองดูราคา บิตคอยน์สิเพื่อนๆโอเคแหละมันอาจจะ dump มันอาจจะออกข้างน่าเบื่อเซ็งๆหรือว่าหลายคนก็หัวร้อนเพราะว่ามัน dump แต่เรายังอยู่ที่ หกหมื่น อยู่เลยนะอย่าลืมนะครับนะเรามาจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ผมว่ามันยังขึ้นแล้วก็มันยังแข็งแกร่งมากๆนะครับต่อให้มีการเท สามแสน บิตคอยน์ ราคายังอยู่ที่ หกหมื่น กว่าอยู่เลยนะครับซึ่งถ้าเราซูมเอาออกมาเราแทบไม่รู้เลยว่ามันย่ออยู่เพื่อนๆถ้าเราซูมเอาเป็น chart week นะยังแบบ peak หรือว่ายังแทบจะอยู่บนดอยอยู่มากๆแล้วในตอนตอนนี้นะฮะก็ถือว่าใจเย็นนะครับนะยังไงก็ใครที่เป็นสายเทรดโอเคอันนั้นอาจจะเซ็งๆหน่อยนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายโฮสายถือเนี่ยผมว่าตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการทยอยเก็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูที่ crypto dog dot news slash member นะครับบทความผมได้เขียนเอาไว้นะครับว่าตอนนี้ Bitcoin เกิดสัญญาณที่ไม่ดีแต่สัญญาณที่ไม่ดีในขณะนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับสายออมสายเก็บสะสม สายซื้อตอนที่คนอื่นกลัว แล้วค่อยไปขายตอนที่คนอื่นเขาอยากได้กันนั่นแหละนะครับหรือว่าซื้อแดงขายเขียวซื้อตอนต่ำๆซื้อตอนที่คนกลัวแล้วไปขายตอนที่คนโลภๆนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าในขณะนี้นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี Day นะต่ำศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆถ้าเราดูในบทความนะครับจะสังเกตได้เลยว่าโอเคในขณะนี้ แดงแล้วนะใครที่ซื้อเขียวแดง Action Zone นะครับ ซี ดี ซี Action Zone เขียวแดง เอ่อถ้าใครซื้อตอนเขียวแล้วก็จะขายตอนแดงตอนตอนนี้แดงแล้วนะคุณยังทำตามวินัยอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าใคร ไม่เข้าใจว่าผมพูดอะไรนะครับก็ลองดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันผมทำคลิปสอนเอาไว้ให้แล้วนะครับในเรื่องของการใช้งาน ซี ดี ซี Item Zone สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเทรดยังไงนะครับลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันได้นะครับทำสอนเอาไว้แล้วนะโอเคก็ตอนนี้โอเคชาร์ต day Bitcoin แดงไปเป็นที่เรียบร้อยหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดู Bitcoin นะฮะช่วง bull market ที่ผ่านมาสามรอบที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่มันแดงๆเพื่อนๆหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี Day นะต่ำกว่าศูนย์มันใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกันกว่าที่ราคาจะ recovery กลับขึ้นมาจนขาขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราดูในช่วง ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆปี สองพันยี่สิบสาม เดือนเมษนะฮะ พอแดงๆปุ๊บถ้าเราดูนะแดงๆปุ๊บหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี Day ต่ำศูนย์ปุ๊บอันนี้คือชาร์ต Day นะ พอ เอ็ม เอ ซี ดี Day ต่ำศูนย์ปุ๊บใช้ระยะเวลาสามสิบแปดวันน่ะกว่าจะกลับมาเขียวเพื่อนๆนานนะเดือนหนึ่งอะไรเพื่อนๆหรือพูดง่ายๆเลยว่าเดือนหนึ่งเรามีโอกาสที่จะ sideway อึดอัดอึนๆไปเดือนหนึ่งเต็มๆเพื่อนๆอันนี้คือในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ถ้าเราดูในช่วงตอนเดือน September นะฮะห้าสิบแปดวันเพื่อนๆห้าสิบแปดวัน จากแดงกว่าจะกลายเป็นเขียวโอ้โหสองเดือนอันนั้นหนักเลยนะครับนะนึกว่าตายแล้วนะแต่ก็กลับมาได้นะครับซึ่ง รอบตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะล่าสุดเลยเพื่อนๆนะตอนช่วงต้นๆปีนะฮะก็มีการ dip ลงมาจนทำให้ day ต่ำศูนย์ตอนนั้นใช้ระยะเวลาสิบหกวันสองอาทิตย์เนี่ยกว่าจะกลับขึ้นมาได้นะฮะถือว่าเร็วนะสิบหกวันนะครับซึ่งรอบนี้ แดงไปแล้วเพื่อนๆจะใช้ระยะเวลากี่วัน คือถ้าขึ้นมาเลยอ่ะก็คงเป็นเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราดูมันใช้ระยะเวลาเป็นแบบอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ขึ้นไปเลยนะฮะซึ่งรอบนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะนานเท่าไหร่แต่ยังไงเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วกันว่ามันอาจจะ sideway เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันต่ำศูนย์มันอาจจะ sideway นิ่งๆทรงๆไปสักระยะหนึ่งแต่ช่วงที่มัน day แดงๆแล้วก็ถ้าเราดู band สีเขียวตรงนี้คือ week day แดง week เขียวแบบที่เราคุยๆกันนั่นแหละนะฮะเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีซื้อตอนที่มันแดงๆ ดี ซี เอ ตอนที่คนกลัวๆหาจังหวะตอนช่วงนี้นะครับย่อยไปดูย่อยไปดูที่สี่ชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวยังไงกราฟถ้าเจอสี่ชั่วโมงว่ามันมีโอกาสจะกลับตัวเดี๋ยวจะมาโพสต์ใน Discord อยู่แล้วถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord เข้าไปกันได้นะครับก็ถือว่าตอนที่มันแดงๆเพื่อนๆลองนึกสภาพนะตอนที่แดงๆตอนคนกลัวเนาะเนี่ยหาจังหวะตอนที่คนแดงแล้วก็รอให้ week มันดึง day ขึ้นไปนะครับก็คือจะฟินอย่างน้อยก็สี่รอบติดในรอบที่ผ่านมานะครับหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบอิ่มๆรอบนี้ถ้ามันจะเป็นของจริงหรือว่าถ้ามันจะเป็น bull run จริงๆเนี่ยยังไง week มันต้องดึง day ขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะดึงขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับนะโอเคอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้อง concern แล้วก็ต้องระมัดระวังสำหรับ Bitcoin อ่าราคามันอาจจะออกข้างนิดนึงส่งๆนิดนึงแต่อย่างที่บอกใครที่เป็นคนที่รอในการเก็บของตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับรวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวนิดนึงก็คือ NASDAQ เพื่อนๆ คิว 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 นะครับเลเดียววันในขณะนี้ โอ้โหต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆน่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเราดูเนาะมันเป็นขาขึ้นมาตลอดนับตั้งแต่ในช่วงเดือน November ปีที่แล้วเลยนะเพื่อนๆนะหกเดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ชักเริ่มหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แต่ก็หวังว่าแล้วก็มองว่า NASDAQ น่าจะกลับมาได้ เพราะว่ามันกลับมาได้เสมอๆอยู่แล้ว หรือว่าหุ้นสหรัฐมันกลับมาได้เสมอๆอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราดู correlation Bitcoin กับ NASDAQ มันมักที่จะไปตามๆกันนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเดี๋ยวถ้าเรามองว่าหุ้นสหรัฐจะกลับมายังไง Bitcoin ก็มีโอกาสจะกลับมา เพราะว่า correlation มันไปในทิศทางที่เดียวกันตามที่เราเห็นตรงชาร์ตตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูอย่างที่บอก week เขียว day แดง เป็นไปได้ไหมว่าเป็นไปได้ไหมว่า week กำลังจะดึง day ขึ้นไปรอๆแปดหมื่นแสนหนึ่งหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอดู เราลุ้นกันต่อไปนะครับ ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับ ตอนนี้ Exchange อย่าง Maxbit นะครับ หรือว่าเป็นกระดานเทรดสัญชาติไทย ที่เป็นเครือของทางปั๊ม PT นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะฮะสำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียมในการเทรดตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับอีเวนต์สำคัญของ Bitcoin อย่างอีเวนต์ Halving ครับ รวมถึงอีกหนึ่งข้อเจ๋งของ Maxbit นะครับ คือการรองรับ Network Tron นะครับ หรือว่า ที อาร์ ซี ยี่สิบ เอาไว้ให้เราสามารถโอนเงินเข้าโอนเงินออกผ่านทาง Tron ที่ค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็เร็วมากๆครับ หากใครสนใจนะครับสามารถดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปใน Discord หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปใน crypto dot new slash member ก็สามารถเข้าไปกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเนื้อหาต่างๆ วิธีในการ set up trade ต่างๆนะครับนะก็ใส่เอาไว้แล้วการใช้งาน Trading View ต่างๆ ก็ใส่เอาไว้ตรงนี้นะครับรวมถึง Exclusive Video ในเรื่องของข้อมูลเชิงพื้นฐานต่างๆ Macro ต่างๆ ก็สามารถได้เข้าไปเข้าไปดูกันได้รวมถึง chart book ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูนะถือว่าเนื้อหาค่อนข้างเต็มที่นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็แล้วก็ใครที่สมัครสมาชิกกันมาแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็อย่าลืมดูห้องแบ่งปันกราฟตรงนี้กันได้เลยนะครับนะก็จะมีกราฟต่างๆใส่เอาไว้นะครับหากใครชื่อยังไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับก็ลองเข้าไปดูวิธีการทำให้ชื่อเปลี่ยนเป็นสีม่วงตรงนี้กันได้เลยนะครับวิธีเข้าห้องเข้าห้องเนื้อหาพิเศษตรงนี้กดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ